พวกเรา Lit Entertainment ครับ
เปาวงแบมนะครับ
มังวงแบมค่ะ
อาร์ตี้วงแบมครับ
มาเบลพิกซี่ค่ะ
อิงโกะพิกซี่ค่ะ
พิมาพิกซี่ค่ะ
หนูดีดีค่ะนาดาค่ะ
ผู้แฟนวาครับ
ผมโดมจารุวัฒน์ครับ MD ของ Lit ครับผม
สวัสดีค่ะมุกนิตาค่ะ
คือถ้าเกิดจะนับว่าวันที่เราคุยกันมันเป็นช่วงเดือนประมาณเดือนมีนาปี 2563 แต่ว่าถ้าจะนับเป็นวันที่เปิดตัวให้ทุกคนได้เห็นพร้อมกันเลย ก็คือการที่เราลงรูปของ trainee ที่เป็นของในค่ายเนี่ยทั้งหมดทุกคนเลยครับ ก็จะเป็นเห็นน้องใส่เสื้อที่เขียนว่า Lit แล้วก็ทำมืออย่างนี้เนี่ยครับ อันนี้ก็จะลงวันที่ 1 มกราคม 2564 ครับ ใช่ครับปีใหม่เลยเปิดปีใหม่ครับ นับง่ายจำง่ายครับผม
ก็จริงๆมันเริ่มมาจากพี่จี๊บเทพอาจละกันค่ะ พี่จี๊บเทพอาจเป็นเหมือนผู้บริหารใหญ่ของ LOVEiS แล้วก็ในเครือทั้งหมดอะไรเงี้ยก็เคยติดต่อแล้วก็เคยคุยกันว่าเขาอยากลองทำค่ายเพลงวัยรุ่น อยากลองมาเปิดตลาดนี้ดู แล้วก็เลยมาปรึกลองมาคุยกับมุกเนี่ยแหละว่าเอ้ยสนใจลองทำไหมอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นเอาจริงๆมุกเองก็ไม่มีความรู้แบบไม่มีความรู้เลยจริงๆมุกก็เอ้ยพี่จิ๊บงั้นเดี๋ยวมุกขอเวลาสัก3เดือนก่อนเขาก็คุยกับมุกน่าจะสักช่วงเดือนกุมภามกราอะไรเงี้ยค่ะว่าเอองั้นมุกขอสัก3เดือนมุกขอไปหาความรู้แล้วก็มุกคิดว่ามุกทำคนเดียวไม่ได้แน่ๆอะไรเงี้ยมุกก็เลยโอเคโทรศัพท์หาน้องโดมว่าเพราะว่าเรารู้จักกันอยู่แล้วเราเคยร่วมงานกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยว่าเออน้องโดมพี่กำลังมีโปรเจกต์หนึ่งที่อยากทำนะแบบอยากทำอันนี้อะไรเงี้ยสนใจมาทำด้วยกันไหมแล้วก็น้องโดมก็รับเลยค่ะแบบว่าขอบคุณน้องมากๆว่าเออสนใจพี่งั้นเราเริ่มเลยไหมแล้ววันต่อมาน้องโดมก็ขับรถมาเจอกันที่นี่เลยก็ lit จริงๆมันเป็นสแลงของวัยรุ่นในตอนนั้นละกันมันแปลว่าเจ๋งแบบโอ้โดบแบบว่าเจ๋งมากนอกจากนี้โดมเองก็เอ้ยพี่มันมีความหมาย
มันเป็นความหมายมันเป็นคำว่าจุดไฟครับแบบการแบบที่แบบให้มันไฟมันลุกโชนอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเด็กๆอ่ะมันเขามี energy ที่ เหมือนกับไฟที่มันแบบลุกโชนมากๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันดูน่าจะเหมาะกับ energy ของเด็กๆวัยรุ่น หรือเด็กรุ่นใหม่ได้ดี
รู้สึกว่าจะเป็นเพลงเด็ด
เพลงเด็ด
วันแรกเลยที่ปล่อยอ่ะ 24 ชั่วโมงแรกจำได้ว่า 40,000 วิว
40,000 วิวครับ
อุ้ยตอนนั้นก็ดีใจมากแล้วพี่โบ๊ท
จากทุกอย่างที่เริ่มแบบเลข 0 0 0
โอ้โห ศูนย์ subscriber อะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ดีใจนั่งอยู่กับน้องอุ้ยเป็นหมื่นวิวแล้วลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีใจมากค่ะตอนนั้น
ให้แค่เต็มร้อยเองเหรอ ก็นี่แหละมันความ energy เด็กๆอ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็นความซนที่มันเป็นความซนที่ดีอ่ะเป็นซนที่มันได้อะไร ติดไม้ติดมือกลับมาด้วยได้ประสบการณ์ได้การเรียนรู้แล้วก็ได้ส่งไปสู่คนที่อาจจะเคยหมดไฟไปแล้วให้กลับมามีไฟขึ้นอีกครั้งด้วยอะไรเงี้ย
รวมถึงพวกเราด้วยนะ
จริง
ก็ lit มันแปลว่าจุดไฟเรารู้สึกว่าการรับส่งพลังงานของทั้งศิลปินและทีมงานเองไม่ใช่แค่เราสองคนนะคะแบบว่าทุกๆคนในทีมเลยเนี่ยมันมีผลต่อกันตลอดเวลาอยู่แล้ว
ไม่ดีเพราะฉันจะชอบเธอชอบเธอ ให้รถติดทุกวันนะใคร
ก็วงแบมนะคะ
อยากเป็นจริง
โดนเทแต่เท่อยู่ มันตื่นเต้นอยู่ข้างในแต่ไม่แสดงออกแล้วกันค่ะพวกหนูแบบชอบเก็บทรงช่วงแรกๆจริงๆมันมีหลายอารมณ์อ่ะทั้งตื่นเต้นดีใจคาดหวังตลก
เศร้า
เศร้า
มีความสุขเหงา
อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นอะไร น่าจะไม่ใช่อารมณ์แรกละก็ใช่ค่ะมันมีหลากหลายมูด
มันมีหลากหลายมูดแต่ว่าโดยรวมคือมันตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่ามันก็เหมือนกับว่า เราก็ได้รับหน้าที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่โดมพี่มุกด้วยว่าเราก็เป็น unit หนึ่งแล้วในค่ายอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะได้ปล่อยเพลงแรกพวกเราก็ตื่นเต้นแล้วก็ตั้งตารอแล้วก็พอได้ปล่อยออกมาก็โอเคราบรื่นครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่ทำให้เพลงแรกแบบจุดไฟติดตั้งแต่แรกเลยแล้วก็เราก็พยายามทำให้มันเต็มที่มาตลอดใช่
เพลงเด็ดค่ะ
ก็เป็นเหมือนที่พี่มุกพูดไปเมื่อกี้เลยค่ะ
ตื่นเต้น
ก็คือแบบไม่พูดอะไรละ ก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นก้าวแรกจริงๆของค่ายด้วยค่ะก็มีทั้งความคาดหวังแล้วก็ความกลัวหลายๆอย่างมากกว่าเพราะว่าแบบเหมือนแบบปล่อยลูกออกไปสู่แบบ เป็นจริง อ๋อนี่ก็อยู่พิกซี่เหมือนกัน ก็เหมือนแบบได้ไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงจากที่แบบเราแบบ คิดแบบ train กันมานานอยู่ด้วยกันมาเยอะอะไรเงี้ยแต่แบบพอสุดท้ายแล้วแบบเราไปเจอของจริงเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบที่เราคิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
นั่นมันเพื่อจะเอาใจไม่ต้อง spoil แล้วจะเชื่อว่าจะจริง
เธอจะรีดหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าทำไรไม่ถูก
ชอบคุณนะอันเซนครับ
ชอบคุณนะแต่เดี๋ยวก่อนยังทำใจไม่ทันอยากบอกแค่ไหนแต่เดี๋ยวก่อน
ตื่นเต้นมากครับคือก่อนหน้าที่จะปล่อยเพลงก็แบบก็ปรึกษาพี่ๆทุกคนว่ามันจะออกมาดีไหมเพราะมีความกังวลอยู่เหมือนกันครับว่าแบบว่า เพลงที่เราปล่อยไปในคนจะชอบไหมอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าพอปล่อยออกมาแล้วกระแสตอบรับดีก็คือขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ชอบเพลงของภูครับก็ดีใจมากๆครับวันนั้น
ก่อน sorry ไม่ได้คิดจะหลอกแค่ประมาณ
อย่างนี้ก็งงดิใช่นี้ตลอดไม่น่าใช่แค่ friendly อยากได้ยินว่าเราชอบแกจังหวะนี้ต้องพูด
friendly หรือมีใจค่ะ
แบบนี้แค่ friendly หรือไม่ใจ จะเอายังไงช่วยบอกที
ก็น้ำตอนวัน <laughs> ตอนวันแรกที่เปิดตัวนะคะตื่นเต้นมากเลยค่ะแล้วก็แบบว่ามาเรียนเต้นด้วยก็แบบเจอทุกคนก็รู้สึกแบบเหมือนหนูเป็นคนสุดท้ายที่ ปล่อยในค่ายใช่ไหมก็รู้สึกกดดันเพราะว่าเหมือนพี่ๆเขาแบบบูมบูมใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วันปล่อยเพลงก็น้ำท่วมอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกแบบเป็นลางหรือเปล่า
อ๋อเป็นลางกลัวเป็นลาง
รถพัง ใช่ก็ ตื่นใช่
แล้วโดเรมอนมาช่วยไหม
ไม่เกี่ยวกับโดเรมอน
ถือว่าสขอเดาะกันไหม
เป่าอาร์ตี้มังครับผมสาม เด่นอ่ะเด่นเลย
สนนะ
สนละหนึ่ง
อ่ะสนละหนึ่ง
สนละหนึ่งเขาได้เลยครับสาม
อ่ะเหรอ ฮาแล้วกันค่ะฮา
มีคนอยากช่วย
ฮาฮา
ผมตลก
ฮากับตลกมันต่างกันตรงไหนยังไง
ผมว่าอันนี้ดีกว่า energy ดีกว่า ถ้าคำว่า energy มันอาจจะสื่อได้ถึงทั้งแบบความตลกความการ perform ที่ energy สูงการแบบเล่นมุกตลกที่มี energy สูงหรือว่าการ
เล่นมุกตลกที่มี energy สูง
สีเหลืองเขียวโลก
มาทำกันอย่างนี้แหละ
ประมาณนั้นครับประมาณ
ซน
ซ่าซ่าค่ะ
พิกซี่หรือโซดา
แสบแล้วกันค่ะ สวย
จริงนะ ของกิน
ชอบกินเหมือนกัน
ก็คือ
ซ่าซน
โดเรมอนแล้วอะไรต่อ
แสบแสบกินชอบกิน โอ้ยยาวอ่ะ
ซ่าแสบชอบกินอ่ะ
ร้องฮะ เต้นแรปครับ เพราะมีคนเดียวต้องทำให้หมดครับ
หมายถึงพี่เขาไม่เชื่อคุณต้องโชว์ให้ดู
อ๋อ
ร้องเต้นแรปในเวลาเดียวกันเนี่ยมันเป็นยังไง
คือเรื่องก็ อะไรงั้น ก็
อะไรนะ
ไม่ได้แบบเดิมแล้วไม่ได้แบบเดิมแล้วก็น่าจะร้องน่ารักแล้วกันครับ แล้วก็ ขี้อ้อนอะไรอย่างงี้ครับ
มังงุย มาไฟ มาไฟ
You wanna go first?
เป็นแฟนกันค่ะ
งงงงค่ะ
สดใสค่ะ
จะมีคนหนึ่งในวงแบมที่เขา
อะไรกลัวนะเนี่ยทำอย่าง
กลัวเหมือนกันว่าจะพูดออกไปดีไหม เขาชอบทำกางเกงขาดทำกางเกงขาดในทุกๆเพลง <laughs> ที่เขาต้องใส่ของสไตลิสต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ขาดในการทำงานหรืออะไรเขาจะ
ขาดในชีวิตประจำ
เอากางเกงถ่าย MV เนี่ยไปใส่นอกเวลา ขาด
ก็ทำขาด feel แบบว่าเอากางเกงไปแบบเล่นบาสบ้าง เอาไปแบบเก่งนะ
คือเอากางเกงไปชุดแทนบาส
ไม่ใช่ ใส่กางเกงตัวนั้นไปเล่นบาสอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเตือนหลายรอบมากแล้วแบบอย่าทำขาดนะเพราะว่าใน MV ขาดมาแล้วรอบนึงต้องเอาไปเย็บใหม่เอาไปสอยใหม่
คือไม่ดีเลยครับต้องโดนด่า
โดนด่าไปเรียบร้อยแล้วด้วยแล้วยังไม่ทันขาดคำนะตะโกนออกมาเลยพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นนี่คือชื่อ manager ของพวกเรา ผมทำกางเกงขาดอีกแล้ว ก็น่าจะรู้ว่า
เป็นมันจะมีแบบ
เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างสะเทือนใจสำหรับพวกเรานี่
จริงวันนั้นพวกเราจะไปทำงานกันค่ะ แล้วก็แบบพี่ๆที่ค่ายเขาก็ไปกันหมดใช่ไหมคะก็
มีอยู่คนนึง
ใช่
เข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำ
เขาเข้าห้องน้ำอยู่ จริงๆ เราไม่ได้เป็นคนในเหตุการณ์นะ แต่ว่าเรื่องมันค่อนข้างที่จะแบบ
sensitive
sensitive ก็เลยแบบโดนพูดถึงกันแบบแพร่หลายในค่ายนะคะ ก็คือคนคนนั้นก็เข้าห้องน้ำอยู่ แล้วก็เกิดเหตุการณ์
เขาซื้อของกินมาด้วยของเซเว่น
ใช่
แล้วเขาเอาเข้าไป
เอาของเซเว่นที่ อุ่นแล้วแล้วก็เอาเข้าไปในห้องน้ำ
แล้วทีนี้ ทำธุระเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ หันไปเห็นตุ๊กแก
ตุ๊กแกข้างบน แล้วก็นั่งอยู่
นั่งอยู่ตอนแรกไม่เป็นไรแบบ แล้วมันก็ค่อยๆลงมา
แล้วก็วิ่งเข้ามาหาตัวน้อง แล้ววิ่งเข้ามาเสร็จน้องก็ลืมทุกอย่าง
น้องอะไรน้องอะไร
คนนั้นเขาก็
แกไง
แล้วพอเขาลืมทุกอย่างออกไป เขาออกไปตัวเปล่าแล้วทิ้งของกงของกินไว้ในห้องน้ำค่ะ แล้วเขาก็ออกไปบอกทุกคนว่า พี่ครับผมเจอตุ๊กแก
พี่ครับอย่างนั้นเหรอ
พี่ พี่ฮะพี่ฮะ พี่ฮะผมเจอตุ๊กแก
ใช่แล้วก็เกิดเรื่องราวประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าแบบเป็นค่อนข้างเรื่องที่จะแบบ sensitive มาก
เยอะกว่านี้ไม่น่าได้ค่ะ
จะมีอยู่คนหนึ่งแล้วกันครับ
มีตุ๊กแกไหม
มีตุ๊ก
ตุ๊กแกชุดบาร์หรือเปล่า
แกทำเกงขาด ก็มีคนหนึ่งครับที่เวลากินข้าวด้วยกันเสร็จเนี่ยจะมีคนหนึ่งที่ ชอบบอกว่าเออพลูมีอะไรจะเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะให้ไปเอาหูไปไกลๆแล้วก็จะ ผายลมออกมา
ไม่ใช่
พูดมาเลยว่าเรอ มันจะมีการปล่อยกลิ่นออกมาทางปากออกมา จะเป็นนิสัยนี้ตั้งแต่ train กันมาจนเดบิวต์จนทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ครับ ก็เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ สะอาดเรียบร้อยใช่ครับ ใช่ใช่แถวนี้แหละครับอยู่แถวนี้แหละครับ ใช่
หนูคิดไม่ออก โอ้หนูคิดไม่ออกอ่ะ
คิดเข้าก็ได้
เวลาเอ้ยหายใจไม่ออก
คิดไม่ออกอ่ะ มีวีรกรรม
มีวรรณกรรม
มีวีรกรรมที่ฮาฮาให้เจอทุกวันอยู่แล้วค่ะเลยเยอะเกินจำไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันแบบทุกวันมีความสุข ดีไหม
หนูไม่รู้อ่ะ
Let's go. Shake it, shake it.
ผมว่าตีคู่กันมาอย่างเงี้ย
เรียกว่าตลก
อันนี้จะมีใครนับให้เราหรือว่าเราต้อง หรือว่าเราต้อง
เลยนะ
เป็นสไปเดอร์แมนอยู่อย่างเงี้ย
ไม่ต้องห่วงนะ
นี่แหละ
เอาไป3อะ top 3 top 3
ข้างบนเลย เกมครับ
พร้อมกัน3 2 1
เรื่องอะไร
วาโลแลน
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 แล้วเขาขอชนะ
ว้า
วาโลแรน
ใช่
พี่พิมกับ พี่มาเบลค่ะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อวีรกรรมก็ได้ค่ะตอนนั้น ไปถ่ายงานกับพี่ๆใช่ไหมคะแล้วเหมือนหนูนั่งรถเดียวกันแล้วพี่มาเบลก็ อ๋อไม่บอกชื่อ ไม่บอกชื่อแล้ว
ย้อน
พี่มาเบลนั่งข้างหน้าแล้วก็หัวแก๊กแบบกระจกอย่างเงี้ยหลายรอบแล้วก็ไปถึงที่งานใช่ไหมคะมันไม่มีเก้าอี้ให้แบบสบายๆไม่มีแบบโซฟาเขาเอากระเป๋าตั้งเป็นหมอนสองคนแล้วก็หลับระหว่างที่ทุกคนแบบไปทำแล้วก็หลับสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยตื่นมา
ทำงาน
เคล็ดลับนางฟ้าเขานอนเยอะ
จริงจริงพิกซี่แบบนอนเยอะมากแบบมันมีครั้งหนึ่งที่ไปทัวร์หนักๆใช่ไหมคะแล้วได้นอนมากสุดคือนอนบนเครื่องบินกับนอนบนรถตู้ หันไปทุกคนอยู่อย่างเงี้ย
แล้วหนูนั่งข้างพี่พิมมา พี่พิมมาเหมือนเล่น roller coaster
ซ้อมเพลงอยู่หรือเปล่า
warm อยู่ไง
warm พร้อมเต้นไง
รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รับ ว่าเราเป็นหนึ่งในแรงผลักดันละกันค่ะเราเองก็ไม่เคยคิดในมุมกว้างขนาดนั้นเราก็แบบแล้วเราก็จริงๆเราต้องขอบคุณเพื่อนๆร่วมวงการ T-Pop ทุกคนด้วยมากกว่าว่ามันไม่มีทางเดินทางไปด้วยกันได้เลยถ้าเราไม่ได้ไปพร้อมกันอะไรเงี้ยสมมติว่าวันหนึ่งมันมีแค่ค่ายค่ายเดียวหรือคนกลุ่มเดียวที่เลือกที่จะทำสิ่งนี้อ่ะมันไม่มีทางเกิดกระแสเพราะว่ากระแสมันแปลว่าเราต้องก้าวไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ยรวมไปถึงว่ามันก็ทำให้เกิดการความรู้สึกว่าอุ๊ยเขากำลังทำตั้งใจมากๆงั้นเราก็ต้องตั้งใจด้วยอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันคึกคักดีแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้รับเกียรติว่าเราเป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในวงการนี้แล้วก็ต้องขอบคุณแต่ว่าสุดท้ายมากที่สุดน่าจะต้องขอบคุณเพื่อนๆร่วมวงการทุกค่ายที่ร่วมทำแล้วก็ร่วมสร้างกระแสนี้มามากกว่าค่ะ
จริงๆรู้สึกตื่นเต้นกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานี้อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆก็จะเห็นได้ว่าแบบทุกคนก็เต็มที่มันกลับมาเห็นว่าเด็กไทยหรือคนไทยหรือความสามารถของคนที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ย มันมีอยู่นะอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอมันเกิดการรวมตัวกันการจับมือกันการแบบตั้งใจมองเห็นภาพเดียวกันแล้วไปด้วยกันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเลยทำให้ วงการ T-Pop ตอนนี้มันสนุกมากดีใจที่เป็นความโชคดีด้วยแหละผมว่ามันเป็นความโชคดีที่เราจังหวะณตอนนี้มันได้มาทำสิ่งนี้แล้วทุกคนก็เห็นสิ่งเดียวกันว่าเอ้ย เด็กไทยเก่งนะคนไทยเก่งนะอะไรเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นแรงผลักดันอย่างหนึ่งที่ทุกๆค่ายก็น่าจะไปด้วยแรงขับเคลื่อนนี้เหมือนกันแล้วก็อยากจะผลักดันให้วงการเพลงไทยไม่ใช่แค่ T-Pop ละทุกช่องของการทำเพลงอ่ะมันจะผลักดันไปด้วยกันให้วงการเพลงไทยมันก้าวหน้าขึ้นไปอีก
นี่ไม่เรียกว่าเผื่อ
เขาเรียกว่าชอบใส่ใจ
ที่คอยส่องเธอตลอด
ก็แค่อยากรู้เป็น
พอก่อนที่จะขึ้นปีใหม่อย่างเงี้ยก็จะมีการคุยก่อนล่วงหน้าสัก 2-3 เดือน
ประมาณช่วง
ช่วง
ปลายปีเราจะเริ่มวางกันแล้วว่าปีหน้าเราทำอะไรกันบ้าง
กันอะไรเงี้ยน้องโดมก็มาเลยว่าพี่มุกผมว่าเราต้องทำคอนเสิร์ตละอะไรเงี้ยมุกก็บอกว่า จะดีเหรอโดม <laughs> มันก็งานใหญ่อยู่นะอะไรเงี้ย
ตอนนี้ได้คำตอบไหมครับว่า
ก็มี
คำตอบคือไม่ดี
มีในใจละมีในใจ
โดมบอกว่าดีพี่เราต้องทำพี่เพราะว่าทุกๆในทุกๆเหมือนในทุกปีเราก็พยายามที่จะด้วยความที่ค่ายเราใหม่มากค่ะทุกคนแล้วก็พยายามที่จะทำอะไรที่มัน challenge ขึ้นทุกปีทุกปีแรกเราเริ่มทำ MV ทำเพลงพอปีที่2เราก็เริ่มทำอัลบั้มให้น้องๆเลยค่ะพอเราโอเคเราเข้าใจแล้วว่าการทำอัลบั้มเป็นยังไงโดมก็บอกว่ามันถึงเวลาที่เราต้องเรียนรู้ phase ใหม่ๆละของการทำค่ายเรามาลองทำคอนเสิร์ตกันผิดถูกบ้างไม่เป็นไรก็ลองดูไปด้วยกัน
ใช่ครับจริงๆคุยกับคนที่เขาเคยทำคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็คุยหลากหลายมากๆครับคุยตั้งแต่ คนใกล้ตัวที่เขาเคยทำฝั่ง organize เองอะไรเงี้ยครับหรือว่าไปจนถึงแบบคนทำฝั่ง production หรืออย่างผมแบบเคยทำคอนเสิร์ตเคยเป็น guest หรือเคยเป็นศิลปินในคอนเสิร์ตของใคร และรู้จักกับทีมงานก็โทรไปคุยโทรไปถามว่าขั้นตอนจริงๆแล้วมันควรจะต้องเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็มากางกันว่ามันจะต้องมีอะไรบ้าง 1 2 3 4 5 มีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ปรึกษากันนี่แหละคุยกันในทีมทั้งหมดเลยครับทีมทุกคนคือขอบคุณมากๆจริงๆเพราะว่าแบบทุกคนคือพอรู้ว่านี่คืองานใหญ่ในปีหน้า ก็เตรียมงานกันตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแหละคุยกันมาเรื่อยๆครับแล้วก็ หาสิ่งที่มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในคอนเสิร์ตอะ มาอยู่ที่นี่เอาไว้ให้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับแล้วก็เตรียมงานกันมาเรื่อยๆผิดถูกกันมาเรื่อยๆเนาะ เตรียมกันมา
ต้องขอบคุณ Love East ด้วยเหมือนกันเพราะว่า Love East เองก็มีประสบการณ์ในการทำคอนเสิร์ตมากกว่าพวกเราเป็นค่ายย่อยก็จริงแต่ว่าทีมงานเราเองก็ใหม่มากๆแล้วก็เราเองก็ไม่เคยทำต้องขอบคุณ Love East ด้วยว่าเขาก็สอนแล้วก็แนะนำอะไรเราเยอะมากๆด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็ชื่อสนามเด็กฤทธิ์เนาะมันก็มาจากคำว่าสนามเด็กเล่นแล้วเราเชื่อว่าอย่างพี่ๆคงเห็นแล้วว่าน้องๆเรามีฤทธิ์เยอะมีพลังงานมี energy ที่มากมายแค่ไหนเราก็ให้เหมือนน้องๆได้มาปลดปล่อยพลังงานกันรวมไปถึงว่าเราก็คงมีโชว์อะไรบางอย่างที่คนไม่เคยเห็นฤทธิ์เดชในหลายๆรูปแบบของน้องๆที่คนอาจจะไม่เคยเห็นก็จะได้มาเห็นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นบนเวทีผมว่ามันก็ถูกคิดภายใต้ธีมของความเป็นสนามเด็กเล่นนั่นแหละนะครับว่าจริงๆแล้วความเป็นเด็กเองมันอยู่ในตัวของทุกคนไม่ว่าจะคุณจะอายุเท่าไหร่คุณจะอายุเท่าเด็กๆหรือว่าคุณจะอายุมากกว่านั้นที่เป็นมาเป็นคนชมในวันนั้นอะไรเงี้ยทุกคนจะเหมือนได้เข้าไปในสนามเด็กเล่นแล้วก็ได้สนุกกันอีกครั้งหนึ่งผ่านโชว์ต่างๆซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าเพลงทุกเพลงของน้องๆเป็นเพลงที่เราเคยไปร้องไปเล่นตามงานหรือโชว์ต่างๆมาแล้วแต่ว่าพอมันอยู่ในคอนเสิร์ตหรือภายใต้ธีมนี้ทุกอย่างมันจะถูกคิดใหม่ทำใหม่เพื่อให้มัน เหมาะสมกับเวทีและ production มากที่สุด เราจะไปเจอกันนะครับ 1 รอบนะครับ รอบเดียวเท่านั้นนะครับ 6 โมงเย็นของวันที่ 19 สิงหาคมนะครับ ที่ Union Hall at Union Mall นะครับ กับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าสนามเด็กฤทธิ์คอนเสิร์ต แล้วก็ราคาบัตรนะครับ มีตั้งแต่ 1,500 บาทไปจนถึง 5,000 บาทนะครับผม ซึ่งเป็น VIP นะครับ แล้วก็สามารถจองบัตรกันได้แล้วนะครับ ที่ theconcert.com ครับ
ฝากคอนเสิร์ตแรกของพวกเราค่าย LIT Entertainment ด้วยนะคะ สนามเด็ก LIT คอนเสิร์ตค่ะ ก็เหมือนที่พี่โดมพูดรายละเอียดไปแล้วนะคะ พวกเราก็ ตั้งใจแล้วก็ทำเต็มที่แน่นอนค่ะ ยังไงก็ฝากค่ายพวกเราด้วยนะคะ
ไว้มาแผลงฤทธิ์ไปด้วยกันพร้อมกับพวกเราเด็กฤทธิ์นะคะ
นี่ก็เป็น energy ประมาณหนึ่งนี่แค่น้ำจิ้ม ถ้าใครอยากดูเจอของจริงนะไปพบกันได้นะครับ ก็ 19 สิงหาคมนะครับ
ฝากคอนเสิร์ตไว้ด้วยครับ แล้วก็ฝากศิลปินทุกเบอร์ในค่ายเลยครับว่าพวกเราตั้งใจผลิตผลงานเพลงแล้วก็รอเจอทุกคนในคอนเสิร์ตกันอยู่นะครับก็อย่าลืมมากันเยอะๆครับผม
ทุกคนอาจจะเห็นแบบพวกพี่ๆแล้วก็พวกเราเล่นตามงานแล้วนะคะ แต่ว่าคอนเสิร์ตนี้มันอาจจะหาดูไม่ได้อีกแล้วเพราะ
นี่
ใช่แล้วก็ใช่ exclusive แล้วก็พิเศษมากๆค่ะแบบทุกคนอาจจะแบบเห็นพี่ๆเต้น แต่เขาอาจจะเต้นไม่เหมือนเดิม
เฮ้ย
มันจะมันเยี่ยมแจ๋วไป
เยี่ยมแจ๋ว
เพราะฉะนั้นต้องมาดูนะคะ ถ้าไม่ดู
งอนละ
ไม่ดูมันละ
เอ
พวกเรา litentertainment แล้วเจอกันที่สนามเด็ก LIT คอนเสิร์ต
อันนี้ไม่เรียกว่าเผื่อ
เขาเรียกว่าชอบใส่ใจ
ที่คอยส่องเธอตลอด
ก็แค่อยากรู้
The Guitar Mag Music Inspiration Magazine
ก่อนใครจะมีใครเข้ามาบ้างหรือเปล่า